กาสวัสดีเจ้าสุบอสกร00ทีวีกันด้วยครับวันนี้เราจะมาเล่นอะไรที่ชีวิตนะครับครั้งนี้เขามีการอัปเดตมาใหม่นะครับเขามีรถบ้านแจกนะครับ แล้วก็คนข้างหลังกำลังจะตอก ผมนะครับ คือน้อง FC หรือเป็นน้อง น้องเพื่อน เนี่ยผมไม่รู้ผมจะเรียกอะไรก็เป็นน้องเพื่อนผมก่อนละกัน ก็ตามที่ผมบอกนะครับ มีรถบ้านมาแจกฟรีด้วยนะครับ จะต้อง ได้25 comic book นะครับ จะอยู่ตามแถวบ้านครับ จะต้องได้25ครบก่อน ถ้าคุณเก็บได้แล้วอันนี้สามารถเก็บในกระเป๋าได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าคุณเก็บได้ครบแล้ว หรือว่า ก็คุยกับ Nadi Net 10นะครับ นะ คุณจะได้รถบ้านมาแจกฟรีๆเลย ไม่ต้องเติม Robux เลยนะครับ ก็ มาไปเริ่มกัน เอ้ยน้องไม่เอ้ยนั่นแหละ Robux อะมาไปกันเลย โอเคมาเริ่มกันต่อก็นี่นะครับ รถบ้านเรารถบ้านสวยๆเซ็กซี่
เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันมาให้
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเอาดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ปกติ ไม่มีอะไรแตกต่างเลย ก็ผมไม่ใช่เป็นคนใส่เติมก็ผมไม่ได้ซื้อรถ F1 Lamborghini รถมาใหม่ ต้องแบบไม่ได้คนรวย เป็นเด็กเข้ามามัธยม เป็นเด็กนักเรียนที่เข้ามัธยมที่2เอง เนี่ยบ้านไม่ได้รวย โอ้ยอะไรนะ
มีน้ำมันไหม
มีอยู่ในบ้าน ไม่เห็นมัน ใส่ยัง เดี๋ยวพี่ขอแก้ปัญหารถก่อนเดี๋ยวต้องเร่งเวลา ทำไมถึงใส่ไม่ได้หรอ เดี๋ยว ต้องแก้ปัญหากับล้อรถก่อนต้องแก้ปัญหากับล้อรถก่อนล้อรถฝั่งนี้มันใส่ไม่ได้เป็นไรอ่ะ ใส่ได้ ทำไม เดี๋ยว รอแป๊บนึง ครับ โอเคนะครับ ก็รถบ้านนี้นะครับ จะนั่งกันได้8 หรือ 9 คน ก็น่าจะคุ้มมากเลยนะครับ กับรถบ้านนี้ แต่ไม่สามารถนอนได้นะครับ ก็เพราะมันไม่มีเตียงนอน อย่างที่สองในการอัปเดตมาใหม่นะครับคุณผู้สร้างบอกว่ามี ที่คุกที่ทำอาหารที่นอนแล้วก็ ดูทีวี เขาโม้ครับ ไม่มี หรือเปล่า
แฮมเบอร์เกอร์
โว้ เอามาให้พี่กินพี่หิว
ไม่ แฮมเบอร์เกอร์ขายได้ราคาดี
โอ้
พี่
ก็ฮะ
เนื้อซอมบี้ขายได้ราคาดีมาก
พี่รู้50 เหรียญ คุ้มก็เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ารถบ้านคันนี้จะขับได้160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คุ้มนะที่เก็บมา25 comic book อ่ะ คุ้มคุ้ม
พี่ช่วยเดี๋ยวช่วยผมไป ช่วยผมด้วยนะ
ได้ได้
ช่วยผมด้วยกินกระเทียมเลย
อ๋อ เดี๋ยวพี่ขอกิน บานาน่าก่อน งับ มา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 
ไป
พร้อมนะ
เอา เอ๊ะ
ไปขึ้นรถกัน อ่า
เอ๊ะ
อ๋อ อ๋อโอเคมาขึ้นรถกัน
พี่เนี่ย อุตส่าห์จะอยู่ในนี้
มามามา น้องปิดประตูหลังด้วย
เกือบจะไม่ได้อยู่แล้ว
อ้าว มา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 น้องเป็นคนขับ เจอ
ผมไม่ขับ
อ้าว
พี่แป๊บนึงนะเราดูความง่าย
มันไม่ความง่ายหรอกเชื่อพี่
ผมไปดูมาแล้วเราดูความง่าย
น้องอย่าไปเชื่อคนอื่นดี เออใช่แล้วก็ลืมบอกรถคันนี้จะกดออกง่ายหน่อย
พี่
ว่ะ
ผมกด ไม่ พี่ดูผมไว้นะ จะไปอยู่ข้างบนให้ได้
พี่ขอปิดประตูก่อน
ผมไม่อยู่แล้ว
น้องพร้อมยังเนี่ย
ยังผมกำลังเอาแมวเอเลี่ยนมาอยู่ เออ ที่นี่เขาไม่เน้น อะไรสักอย่างเขาเน้นภาพอย่างเดียวอ่ะพี่
เดี๋ยวพี่จะต้องรีบอัดคลิปแล้วก็ไปตัดต่อ
แต่พี่
อ่ะพร้อมนะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปไก่มาให้ผมดูหน่อย
น้องรู้เปล่าเนี่ยว่าพี่อัดคลิปอยู่เนี่ย
รู้ผมรู้ พูดเล่น
โอเคมาน้องขึ้นมาได้ยัง พี่จะไปแล้วนะ
พี่
พี่ไม่รอพี่ซิ่งแล้ว
พี่ พี่เร็วๆ
รถเวน
พี่ พี่ผมกำลัง ดูหมา ผมกำลังดู ตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่อ่ะ พี่ระวัง เออพี่รอผมด้วย
ฮะ
รอผมด้วย
น้องตัวอีกแล้ว
ถูกแม้เจ้เร็วเกินไปพี่
พี่บอกแล้ว
แต่ผมก็จะอยู่ข้างหลังเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้ยน้องขึ้นมาเด้อ
ไม่ผมจะขึ้นไปอยู่ข้างบนเหมือนเดิม
โอ้น้อง พี่ขอร้อง
เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ทันตั้งตัวเฉยๆ
มาได้
โอเค
พร้อมนะ ถ้าน้องตกพี่ไม่จอดรับน้องนะ พี่ขับซิ่งพี่ขับซิ่งไปเลย โอเค
ผมก็จะเอาถึงประตูด้วย
3 2นะ
พี่ผมไม่รู้จะบอก
ว่า
อยู่ดีๆผมก็จะบินได้เฉยเลยเนี่ย ก็โตนี่แม่มาเมโนมาเมโน บ๊ายบายนะพี่ บ๊ายบาย
โอ้ลงความลงความลงความ โอ้โห โอ้โห ไอเวเดย เออ เกียเลยว่ะ
ผมก็บอกผมว่าความง่ายพี่ก็ไม่เชื่อ
เออ เออ ชีวิต เออ ตอนนี้พี่รู้สึกปวดหัวยังไงก็ไม่รู้เลย ต้องกินยาพารา เออ ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว สักอีก ประมาณ2-3 เดือนดู สักวันหยุดนะพี่ เดี๋ยวผมโทรหาพี่
อือฮึ อ่าโอเคเออ เออ เออ งั้นก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าผมอาจจะต้องขอบคุณนะครับ ที่เราไม่ได้ไปสัก2,000 เมตร ก็ผมจะมารีวิวแค่รถ ผมจะมารีวิวแค่รถบ้านอย่างเดียวเนี่ยแค่นี้แหละครับ ก็
พี่
บ๊ายบายนะครั
ได้ยินเสียงผมไหมเมื่อกี้
บ